สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอล3คู่นะครับแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนนะครับเดินทางมาถึงนัดที่12ของฤดูกาลครับออกไกรอันดับ11จะเปิดบ้านเจอกับยอนโคปิ้งอันดับ4ครับออกไกรเนี่ยมีอยู่15แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอยูเมียมา2-2นะครับตัวหลักมีโมฮัมเหม็ด อาดานครับที่เพิ่งจะยิงประตูได้จากเกมล่าสุดฮาเนสซาลินนะครับข้างหน้าเป็นไอตันอาเมดาเป็นกองหน้าจอมเก่าชาวบราซิลนะครับฝั่งของยอนโคปิ้งเนี่ยมีอยู่22แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะดันเคิร์ตมา 2-1 นะครับมีเฟรดิกเฟนริชเซนิสโคซิก้านะครับข้างหน้าเป็นเอริกโอมอนดี้ครับหัวหอกชาวเคนยาที่พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นดีทั้งคู่ด้วยครับออกไกลก็ไม่แพ้มา5เกมหลังสุดในขณะที่ยอนโคปิ้งก็ไม่แพ้มา6เกมครับแล้วเป็นการชนะถึง5เกมนะครับแล้วก็สถิติที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าออกไกลเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าชั่วโมงนี้แนวรุกของยอนโคปิ้งก็คมกริบเหมือนกันนะครับเป็นบอลสูสีครับผมชอบไปที่ทีมเยือนอย่างยอนโคปิ้งนะครับมีมุมที่จะบุกมาเก็บแต้ม แล้วก็ลุ้นถึงเบียดชนะได้เชียร์ยอนโคปิ้งไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับไปที่เวลา5ทุ่มตรงนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของรัสเซียครับนัดที่3ของฤดูกาลตัมบอฟจะเปิดบ้านเจอกับทีมน้องใหม่อย่างคิมกี้ครับตัมบอฟเนี่ยออกสตาร์ทมา2นัดแพ้รวดยังไม่มีแต้มเลยนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ CSKA มอสโกมา 1-2 ครับคู่หน้าเป็นคิริลพันเชนโกเล่นกับมิเคลคอสทียูคอฟครับฝั่งของคิมกี้ทีมน้องใหม่เนี่ยมีอยู่1แต้มจากการเสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอโซชิมา 1-1 ครับตรงกลางมีอเล็กซานเดอร์โตเช็กสกินนะครับข้างหน้าเป็นอาเตมโพยารุตพร้อมลงล่าตาข่ายแน่นอนก่อนเกมก็ยกให้ตัมบอฟเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือตัมบอฟเนี่ยเป็นทีมที่รอดตกชั้นบุดหวิดจากฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ14นะครับในขณะที่คิมกี้เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาครับผมมองว่าการที่ตัมบอฟแพ้มา2เกมติดนะครับทำให้เกมนี้พวกเขาหลังพิงฝาเหมือนกันครับเจอทีมน้องใหม่ทั้งทีครับมีโอกาสที่ตัมบอฟจะเก็บ3แต้มแรกในฤดูกาลนี้ครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะทีมน้องใหม่อย่างคิมกี้ได้ครับเชียร์ไปที่ตัมบอฟนะครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่ในฟุตบอลลีกของรัสเซียครับคลาสโนดาจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลทูล่าครับคลาสโนดามีอยู่3แต้มนะครับจากการชนะ1แพ้1เกมล่าสุดบุกไปแพ้โลโคโมทีฟมอสโกมา 0-1 นะครับแต่ว่าแนวรุกวันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมครับเรมี่กาเบลล่าวันเดอร์สันหน้าเป้าเป็นมาคุสเบิร์กนะครับฝั่งของอาร์เซนอลทูล่ามี1แต้มจากการเสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอูฟ่ามา 2-3 นะครับมีเคียวแกงว่าบิดฟิลชาวซัมเบียจะติดโทษแบนนะครับข้างหน้าเป็นดาเนียลเลโซวอยครับเล่นกับเยฟกินีลุชเชนโกนะครับ สถิติที่ผ่านมาบ่งบอกว่าคลาสโนดาสถิติคมมิดเลยนะครับในการเจอกัน head to head เนี่ยชนะมา 7 เกมติดต่อกันครับดังนั้นคืนวันนี้คลาสโนดาชนะแน่ครับผมมองว่า 1 ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่ 2 เชียร์คลาสโนดานะครับสรุป 3 ทีมคืนวันนี้ครับชอบไปที่ยอนโคปิ้งตัมบอฟและคลาสโนดาครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ